สมัครกันได้เลยค่ะ เรียนแต่งหน้ากับอาจารย์ปิงปอง เป็นคอร์สที่สนุกที่สุดในประเทศไทย เข้าใจง่าย ทำตามได้ทันที มาสองคนลดไปเลยค่ะ จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ รับของแถมกลับบ้านเป็นชุดเครื่องสำอางมูลค่า หนึ่งพัน บาททุกคนเลยค่ะ
ที่แม่มาเรียนเสริมสวยกับอาจารย์ปิงปองเนี่ยแม่มีฝ้าเยอะก็มีริ้วรอยที่หางตาแล้วก็ช่วงใต้ตาเนี่ยค่ะแล้วก็มีถุงใต้ตาด้วยอยากจะให้อาจารย์ปิงปองลบรอยฝ้าให้แม่ค่ะ
ตัวคุณแม่เองมีปัญหาเรื่องถุงใต้ตาแล้วก็เป็นฝ้าจะแต่งด้วยการแบบปิดฝ้าปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีร่องน้ำหมากนิดนึงเพราะว่าเริ่มมีอายุแล้ว อยากทำ contour หน้าไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาลงเรียนกับอาจารย์ปิงปองค่ะ
ปัญหาในการแต่งหน้านะคะก็คือเป็นคนที่แบบว่าบล็อกตาไม่เป็นแล้วก็เขียนคิ้วกับดินสอเนี่ยไม่เป็นร่างไม่เป็นก็คือจะปัดฝุ่นอย่างเดียวก็เลยมันดูเหมือนไม่คมไม่มีมิติอะค่ะก็เลยอยากจะมาให้อาจารย์แนะนำให้อะค่ะ
ก็อยากแต่งมาโรงเรียนค่ะ จะได้แบบสวยๆ ปกปิดรอยใต้ตาอะไรแบบนี้ค่ะ ก็แต่งค่ะ บางทีแม่ก็ทักว่าเออหน้ารอยนะ อะไรแบบนี้ก็อยากมาแก้ค่ะ เวลามีกิจกรรมรำบนเวทีหรือว่าเป็น leader อะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะสามารถแต่งเองได้เลยค่ะ
หากคุณมีเครื่องสำอางเยอะ แต่แต่งแล้วไม่สวย แต่งไม่เป็น มาหาอาจารย์ค่ะ สอนแต่งหน้าโดยอาจารย์ปิงปอง สอนสนุกเข้าใจง่าย ทำตามได้ทันทีค่ะ
ก่อนมาเรียนก็จะมีฝ้ากระรองใต้ตานะคะ เยอะแต่ว่าหลังจากที่เรียนแล้วก็ฝ้าก็ปิดเลย แล้วก็เนียงก็ก็ดีขึ้นสวยงามมากประทับใจมากๆเครื่องสำอางเลยดีทุกอย่างเลย ประทับใจมาก
เวลาทำกิจกรรมที่โรงเรียนก็สามารถนำไปแต่งหน้าที่โรงเรียนได้ค่ะ แล้วก็ประหยัดเงินด้วย เวลาที่แต่งหน้าก็ไม่ต้องไปแต่งที่ร้านแล้วค่ะ พี่ๆรุ่นแม่ก็น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักทุกคนเลย แล้วก็อาจารย์ปิงปองสอนดีมากค่ะ เข้าใจ ไม่เครียดเลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆก็คือแนะนำดีมาก เราไม่เข้าใจตรงไหนเราทำตรงไหนไม่ได้ก็พี่ๆก็จะสอนทุกคนเลยค่ะ
ปัญหาของแม่ตอนก่อนที่แม่จะมาเรียนกับอาจารย์ปิงปองนะคะผ้าแม่หนามากแต่ อาจารย์มีทีมมีอาวุธที่ทำไมฝ้าของแม่หายหมดเกลี้ยงหมดเลยกลับไปบ้านเนี่ยก็จะจำแม่ได้ไหมเนี่ยเพราะว่าแม่สวยมากนะแม่ดีใจมากนะต้องขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะ
ค่ะก็วันนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากเลยค่ะได้เทคนิคหลากหลายมากเลยค่ะในการแต่งหน้าสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เอาไปต่อยอดแต่งหน้ารับแต่งหน้าได้เลยค่ะอาจารย์ปิงปองก็คือสอนให้ได้ครบมากเลยค่ะเกินคุ้มค่ะขอบคุณค่ะ
สมัครกันได้เลยค่ะ อาจารย์เปิดสอนทุกจังหวัดใกล้บ้านคุณค่ะ